แล้ว แต่ว่าจริงๆคริสก็อาจจะเฮี้ยวไปนิดนึง
โอเค เคลียร์ทุกเรื่องนะคะ เรื่องที่ไม่รับช่อดอกไม้ก็บอกว่า ถ้าหากว่าพี่คริสรับได้แล้วระหว่างนั้นน่ะ คนอื่นน่ะที่รอที่ว่าจะแต่งงานน่ะ
เออ
รอนานเลยนะ
อืม
นะพี่คริสก็บอกไว้วันนี้ว่าเหตุผลทำไมไม่รับช่อดอกไม้แล้วก็พูดถึงเรื่องที่หวิดปะทะเดือดด้วย
ค่ะ
นะคะว่าโลกอาจจะแบบว่าไม่ได้น่ารักกับอีกฝ่ายมากๆ
อืม
โอเค
ก็ใจเย็นๆกันบนท้องถนนนะคุณผู้ชมนะ
อืม ค่ะ
อ่ะส่วนเรื่องนี้คู่นี้เขาก็รักแล้วก็ดูแลกันแบบไม่ห่างห่วงใยกันตลอดนะคะสำหรับคุณนนกูลแล้วก็คุณแอฟทักษะออนนะคะ คู่นี้เขาก็น่ารักมุ้งมิ้งตลอด ล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าคุณแอฟป่วย admit เข้าโรงพยาบาลแต่ไม่ได้ไปคนเดียวนะไปพร้อมน้องปีใหม่เลยหลายคนก็ตกอกตกใจแล้วก็เป็นห่วงว่าป่วยเป็นอะไรกันคะ
อ่ะ
ล่าสุดไปเจอตัวนนกุลในงาน gala premiere ภาพยนตร์ Start It Up Why Start Non-Stop นะคะ ที่โรงภาพยนตร์เนี่ยก็ต้องถามสักหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยคุณแอฟอาการเป็นยังไงบ้างแต่เอ๊ะ ก่อนจะให้สัมภาษณ์มี
อ่ะค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ มาดูบรรยากาศของเหล่านางฟ้าวิกตอเรียซีเครตกันหน่อย มารวมตัวกันกับงานเปิดตัวใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องโบเมลดา น้องแอนชิลี และก็ลูกเกดเป็นใครยังไงอะไรบ้าง เดี๋ยวติดตามกันพี่ลูกเกดนะ
ค่ะ
ตัวแม่มาเลยอ่ะเดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันช่วงหน้าค่ะ
ใหม่ เอฟ บี Auxiliary Battery ที่เปิดระบบการทำงานของแบตเตอรี่หลักเลี้ยงระบบไฟฟ้า และระบบความปลอดภัย โดยโรงงานผู้ผลิตเจ้าแรกในประเทศไทย เอฟ บี Auxiliary แบตเตอรี่เสริมสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า
ตัวแม่ต้องจัดการหลายอย่าง ร้านเสื้อผ้า เรื่องลูก งานสามี จริงไหมคะ
จ้า
จะเจอเรื่องอะไรก็สนุกที่ได้ทำ ดื่มแบรนด์มีคาโนซีนทุกวัน
อุ้ยโอ้ย ฉันเป็นแบบนี้มาสักระยะแล้วนะ
ว้าย
เดี๋ยวสิ
การอ่ะมันเล่นปอมันเล่นปอ
Help me หนูมีเรื่อง
ห้ามพลาดนะคะ Help Me หนูมีเรื่อง อาทิตย์นี้ สิบเอ็ดโมงตรงทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี กด สามสิบสี่ ค่ะ
อมรินทร์ทีวี
ใหม่เจเล่บิวตี้มีไฟเบอร์ เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย รสชาหมักคอมบูชาอร่อย ลองเลย
ไม่ได้ออกแดดผิวก็ยังคล้ำเสีย นีเวีย Extra Bright มีวิตามินซี สี่สิบ เท่า และ peptide complex ช่วยเสริมประการผิวให้ดูแข็งแรง อัพผิวดู glow ใส นีเวีย Extra Bright Skin is for radiance Nivea is for skin
นู่นดาวเนปจูน
เล่าหน้านั้นได้
อ๋อสฟิงเกอร์ไมอีลิน
สูตรที่เหนือกว่าเดิมจาก เอส ยี่สิบหก Gold เอส ยี่สิบหก Gold และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro C โฉมใหม่
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่ง เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่เจเล่บิวตี้มีไฟเบอร์ เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย รสชาหมักคอมบูชา อร่อย ลองเลย
มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้ายิ่งใหญ่ส่งท้ายปี Power Buy Expo ถล่มราคา สั่นสะเทือนวงการเครื่องใช้ไฟฟ้าส่งท้ายปี Power Buy Expo เจ็ดถึงสิบห้า ธันวาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
ผมแตกปลาย ผมแห้งเสีย ผมเปราะขาด ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมลึกถึง สิบ ชั้น และช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้ผมแข็งแรงดูนุ่มลื่นขึ้น สิบ เท่า ใหม่ Dove
อยู่กันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายของ apoptoday ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บค่ะ มากันที่แบรนด์นี้ถือว่าได้ว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นความใฝ่ฝันของผู้หญิงแทบทุกคนเลยนะสำหรับ Victoria's Secret ค่ะ ที่เป็นผู้นำระดับโลกด้านผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในนะคะ ล่าสุดเนี่ยมาเปิดร้าน Victoria ใหญ่ส่งท้ายปีนะคะ กับอามาที่จะคุณผู้ชมจะได้ร่วมสนุกกับแคมเปญใหญ่ส่งท้ายปีนะคะ กับอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ที่แจกใหญ่จริง ๆ ค่ะ เพื่อแทนคำขอบคุณที่แฟน ๆ รายการข่าวติดตามเรามาตลอดทั้งปีเลยนะคะ
ค่ะ
ชวนคุณผู้ชมค่ะมาร่วมโหวตกับที่สุดของข่าวดังแห่งปีกับแคมเปญโหวตข่าวใหญ่อมรินทร์ทีวีลุ้นรางวัลฟรีรวมกว่า สองจุดห้า ล้านบาทนะคะ กับ ห้า หัวข้อข่าวใหญ่ตลอด ห้า สัปดาห์ง่ายๆเลยเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอ แล้วก็มาโหวตกันสามารถโหวตได้ถึงวันละ สาม ครั้งนะคะ เพราะว่ายิ่งโหวตมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากลุ้นรับรางวัลใหญ่มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Xpander นะคะ เป็นรถยนต์เลยนี่ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็ยังมีรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า เอ เจ อี วี เครื่องซักผ้าฮิตาชิ แล้วก็แพ็กเกจที่พักเพลาเพลินบุรีรัมย์สามวัน สอง คืนค่ะ และหัวข้อข่าวใหญ่ประจำสัปดาห์นี้ก็คือ คนในข่าวแห่งปีจะมีข่าวอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
คนในข่าวแห่งปี ลิซ่า กันจอมพลัง เราต้องเอาฮอมา drop ที่จุด บัตเตอร์แบร์ คัลแลนที่จอง วิวกุลวุฒิเทนนิสพานิพักษ์ ทนายตั้ม
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
รีบมาโหวตกันเยอะๆค่ะ บน สามสิบสี่ เอช ดี App นะคะ เพราะว่าผู้โชคดีอาจเป็นคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ฝากกันนะคะ ร่วมสนุกกันค่ะ และวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของ apoptoday ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลากันไปด้วยภาพของบรรยากาศงาน Victoria's Secret นะคะ ที่สยามเซ็นเตอร์สโตร์กันหน่อยแล้วกันนะคะยิ่งใหญ่อลังการมาก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวติดตามจากภาพนะคะ วันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ